สวัสดีครับ <laughs> อ่าสูตรนี้ครับผม สูตรหวยสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม อ่ามาอัปเดตให้นะผม ต่อจากงวดที่แล้วนะผมอ่าลงคลิปมาสองครั้งแล้วนะผมยังเข้าอยู่นะครับผม ครั้งนี้ เป็นการลงคลิปครั้งที่สามนะครับผมอ่ามาดูกันว่าครั้งที่สามเนี่ย ยังจะเดินดีอยู่หรือเปล่านะครับผม หลักการคำนวณนะครับให้อ่าให้ ใช้สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะผม บวก กับสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ อ่าได้เท่าไหร่นะครับผมนำเป็นตัวหลักตัวแรกนี่ อ่าแล้วนำตัวหลักเนี่ยผมไปเทียบกับตารางของเลขคู่กันนะผม อ่าว่าเลขคู่กันของตัวหลักเนี่ย คือเลขอะไรนะครับผม อ่าเลขคู่กันเป็นยังไงมาดูเลยนะครับผมสำหรับ สมาชิก ใหม่ซึ่งเพิ่งเปิดเข้ามาหรือว่า อ่าคนใหม่นั่นเองนะครับผม นี่เลยนะผมถ้าบวกกันได้หนึ่งนะผม เลขคู่กันของหนึ่งก็จะได้หกนะครับผมนี่เลยตามนี้นะครับถ้าบวกได้สองจะได้เจ็ดถ้าบวกได้สามจะได้แปด ถ้าบวกกันได้สี่จะได้เก้าถ้าบวกกันได้ห้าจะได้ศูนย์นะครับผมอ่า ถ้าบวกกันได้หกเลขคู่กันของหกก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับผมบวกได้เจ็ด เลขคู่กันของเจ็ดก็คือสอง นี่บวกกันได้แปดเลขคู่กันของแปดคือสาม อ่าแล้วก็บวกกันได้เก้าเลขคู่กันของเก้าคือสี่ถ้าบวกกันได้ศูนย์เลขคู่กันของศูนย์ก็คือห้านั่นเองนะครับผม โอเคนะครับตามนี้นะครับผมอ่า นี่เลยกลับมาตรงนี้เลยนะครับผมอ่ามาดูตัวเลขกันเลยนะครับผม สี่บวกสี่เท่ากับอะไรครับ อ่าเท่ากับแปดนะผม เลขคู่กันของแปดก็คือสามนั่นเองนะผมนี่เลยเห็นไหมครับผม มาเทียบในตารางดูนะครับนี่ เลขคู่กันของแปดก็คือสามอ่าใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมอืม โอเคผมเลขเด่น สำหรับนำเป็นทางนึงว่าต่อไปก็คือแปดกับสามนั่นเองนะครับผมอ่างวดต่อไปออกอะไรครับผมสามตัวท้ายวันหนึ่งเห็นไหมครับ ออกสามเจ็ด หนึ่งอ่าเลขที่เข้าก็คือ นี่เลยเลขสามนะครับผม เข้าหลักร้อยนะครับผมอ่า งวดถัดมากันเลยนะครับผมอ่า คำนวณได้ห้ากับศูนย์นะครับผม อ่าที่นำมาเป็นแนวทางสำหรับงวดถัดไปนะครับผม นี่เรียกอะไรเข้าครับ อ่าเลขศูนย์เข้าผมนี่ เข้าหลักสิบกับเข้าหลักหน่วยแล้วผมตัวเดียวมาสองหลักนะครับ <laughs> อ่านะครับผมอ่ะมาดูต่อนี่เลย เห็นไหมครับ คำนวณได้ หนึ่งกับหกนะครับผมอ่าคำนวณระบบกันได้ หนึ่งนั่นเองนะผมมาเทียบในตารางเลขกัน เลขกันของหนึ่งก็คือหกนั่นเองนะครับอ่าผมไม่งงนะ <laughs> โอเคนะครับผมต่อกันเลยนะผมได้หนึ่งกับหกนะครับผมที่นำไปเป็นตัวเด่น ของงวดถัดไปนะครับผมอ่างวดถัดไป ครับผมสามตัวท้ายของหนึ่งออกสามหก สี่ เลขอะไรเข้าครับนี่ ที่วงไว้นี่เลยนะครับผมเลขหกนั่นเองนะผมเข้าหลักไหน เข้าหลักสิบนะครับผมอ่า นี่คำนวณได้ หนึ่งกับหกนะครับผมอ่าเหมือนกันเลยนะครับผม <laughs> อ่าถ้าเป็นแนวทางหนึ่งงวดถัดไปผมงวดถัดไปออกอะไรครับผมเนี่ย สามตัวท้ายของหนึ่งออกหก แปดหก อ่าเลขอะไรครับครับอ่านี่ไงครับผมเลขหก เข้าหลักร้อยกับเข้าหลัก หน่วยนั่นเองนะครับผมอืมอ่ะสองคนนี้ก็คำนวณได้เก้ากับสี่นะครับผม <laughs> อ่า อาจจะ เสียงอาจจะไม่เต็มที่นะผมเพราะว่าแหมอัดคลิปดึกไปหน่อยนะครับผม <laughs> เสียงดังในเจ้าบ้านตะโกนด่านะครับผม <laughs> อ่าเสียงอะไร อืมนะครับ อ่า แต่ก็นี่แล้วผมนี่ อ่าคำนวณได้นะผมเก้ากับสี่ใช่ไหมผมกินนี่แหมเพลินไปหน่อย <laughs> อ่าผมได้เก้ากับสี่งวดถัดไปออกอะไรครับผม สามตัวท้ายของหนึ่งออก เก้า หนึ่งแปดอ่าเลขเก้านี่เองผมที่เข้านะครับผมเก้าเข้าหลักร้อยนั่นเองนะครับผม อ่าส่วนคนนี้ก็คำนวณได้ สองกับเจ็ดนะครับผมนี่สำหรับเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปนะครับ งวดถัดไปสามตัวท้ายของหนึ่งออก เจ็ด สองศูนย์ อ่าเป็นครับผม นี่เลยสองก็เข้าเจ็ดก็เข้านะครับผมนี่เจ็ดเข้าหลักร้อยนะครับผมส่วนสองก็เข้าหลักสิบนั่นเองนะครับผมอ่า เข้าสองตัวสองหลักนะครับอ่ะงวดนี้ก็คำนวณได้ สี่กับเก้านั่นเองนะครับผมอ่า สำหรับเป็นแนวทางหนึ่งงวดถัดไปนะผมอ่า จะเป็นตัวเด่นนั่นเองนะครับผม อ่ะ นี่ครับผมในคลิปแรกครับผมที่ลงไว้นะครับผม อ่านี่เลยสามสุดท้ายของ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสี่ อ่าสามสุดท้ายของวันหนึ่งก็ ออกหกศูนย์ เก้ายังไงครับผมยังไงเข้าครับ เลขเก้านั่นเองอ่าเข้าหลัก หน่วยนะครับผมนี่อ่าเข้าแล้วนะครับผม <laughs> อ่ะ นี่ วันนี้ก็คำนวณได้ศูนย์กับห้านะครับผม สำหรับนำไปเป็นตัวเด่นในงวดวันที่สองเดือนห้านะครับผม งวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมอ่า คลิปที่สองนะครับผมนี่ลง YouTube นะครับผม อ่าออกอะไรล่ะสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งออก สี่ ห้า เก้าอ่าเลขอะไรครับครับผม เลขห้านั่นเองนะครับผม <laughs> แหม จริงเลยนะเนี่ยอืมทำไมไม่เอาตัวนี้ไปเนาะไปไหนล่ะ <laughs> เอาไปเป็นแนวทางไงครับ <laughs> แม่นะครับผม โอเคครับผมนี่อ่ะงวดนี้ก็คำนวณ ได้เลขอะไร นี่เลยได้เลขหกกับเลขหนึ่งนะครับผม ที่สำหรับเราเป็นตัวเด่นในงวดวันที่สิบหกเดือนห้า หรืองวดที่จะถึงนั่นเองนะครับผมอ่า พอหกกับหนึ่งเนี่ย มันจะมาไหมนะผมเนี่ย <laughs> มันจะมาหรือเปล่านะผม อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณอีกเหมือนเดิมนะครับอ่า แล้วก็ นำไปเป็นแนวทางแบบหอมปากหอมคอนะครับผม <laughs> อ่านะครับผม อ่าจะได้แบบว่าเอาแค่ตื่นเต้นพอนะครับผม <laughs> แล้วก็ ให้นำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับอ่า โอเคนะครับผม ขอให้ท่านนะครับผม ถ้าชอบสูตรนี้นะครับผมชอบวิธีการคำนวณนะครับผมช่วยกด ซับสไครบ์ ตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่าหรือว่าใต้วิดีโอก็แล้วแต่นะครับผม อ่าช่วยกดติดตามมาด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับผมขอทุกท่านนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม สวัสดีครับ